สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดับไฟโดยใช้ ไอ้ น้ำใส่ในถุง ดับไฟในเตาถ่านนะคะ มาดูพร้อมกันนะคะว่าไฟมันจะดับหรือเปล่า นี่คือน้ำนะคะใส่ถุง น้ำเปล่าเอาใส่ถุงมัดไว้อย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมาดับไฟ นี่นะคะไฟในเตา เราจะใช้ ถุงนี้ ดับ มันจะดับให้เราไหม ไฟมันจะดับไหม เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน สังเกตว่า ถ่านมันเริ่มสีแดงๆมันเริ่ม ไม่เห็นสีแดงแล้วนะคะ ภายในเวลาไม่กี่วินาที ก็ เห็นใน TikTok เขาทำกันเยอะก็เลยมาลองทำกันดู มันได้ผลจริงๆมันเพื่อนดูสิดับไฟได้ ดับไฟได้นะคะ มันสามารถดับไฟได้เอาน้ำเปล่าใส่ถุง แล้วก็มัดปากถุงนะคะเพราะว่าเวลาวางน้ำมันจะได้ไม่ หก เราจะยกลงมันจะขึ้นแล้วยกขึ้นมันจะแตกไหม ทำไมน้ำมันไม่รั่ว ทำไมถุงมันโดน ความร้อนแล้วมันไม่อันนี้คือยกขึ้นมา มันก็ยังมีอยู่นะคะแล้วเราก็จะ วางลงไปให้มันดับ โอเค ลองดูแล้วนะคะมันก็คือดับได้จริงๆนี่ดับสนิทแล้ว สนิทแล้วนะคะ ก็เห็นเพื่อนๆเขาทำใน TikTok กันเยอะก็เลยอยากจะมาลองทำดูว่ามันดับไฟได้จริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีเราใช้เตาถ่านเนาะ เป็นบางครั้งอะไรเงี้ยแล้วไฟมันเหลือเยอะแล้วก็เสียดายถ่าน แล้วก็เลยมาทดลองทำดู มันใช้ได้ผลจริงๆนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่เชื่อก็ลองไปทำดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ